สวัสดีครับพบกับช่องโมซาทอยแอนด์โมเดลวันนี้เราจะมาต่อกันพากันอีกแล้วนะครับซึ่งกันพาที่เราจะมาต่อกันในวันนี้นั่นก็คือ SD g u n d ั m ด้มโนะครับผมตัวนี้จะมีชื่อว่าต้าเสียวกันดั้มอาร์เทมิสนะครับหรือว่าเ,เสียวเสียวเอ็นจีอาร์เชอร์นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีสอง สองตัวนะครับเขาเลยมีสองชื่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่3าแล้วนะครับสำหรับซีรี์ตัวนี้นะครับก็การดีไซน์ของตัวนี้นะครับก็คือเหมือนกันแค่ความต่างก็คืออีกคนนึงก็จะเป็นเกาะสีอย่างนี้นะครับและอีกตัวนึงก็จะเป็นแบบมีมีเหมือนหน้ากากมาปิดเป็นสีแดงแล้วก็เกาะอ,อกเป็นสีแดงนะครับตรงน,นี้เป็นสีแดง ซึ่งเขามีสองสองคนแต่เขาแบบตัวละครไอ้กันพาเนี่ยมันคือตัวตัวเดียวกันนะครับเหมือนฝาแฝดนั่นแหละครับนี่นะครับการดีไซน์ของสองคนนี้นะครับอเดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรมากนะครับเอาละครับเรามาดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่าตัวนี้ก็น่าจะตัวดีไซน์น่าจะไม่เยอะน่าจะมีแค่ตัวเดียวแล้วให้เราเลือกเป็นแบบคนคนไหน ต่อมาก็ติ๊กเกอร์ก่อนเลยนะครับติกเกอร์อันนี้ก็จะมีเยอะอยู่ก็15ชิ้นนะครับประมาณโดยประมาณ15ชิ้นแล้วก็พาสีน้ำเงินนะครับเป็นน้ำเงินดำแล้วก็พาสีดำนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนของในโตหุ่น ผ้าสีทองนะครับแล้วก็พ้าสีขาวแล้วก็พ้าใสาสีแดงนะครับ กรสีเหลือง่ามีผ้าใสสองสีโอเคแล้วก็คู่มือในการต่อนะครับนี่ครับที่ผมบอกเขามีสองสองคนสองตัวแต่ว่าเอ,อต่างกันที่ทรงผมแล้วก็อีกคนหนึ่งจะไม่ใส่สีแดงอีกคนหนึ่งจะใส่นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ถ้าอยากให้มันแบบตัวละครครบๆก็ซื้อมาสองกล่องนะครับแต่ผมซื้อมากล่องเดียวไม่เป็นไร Okay. นี่คู่มือในการต่อนะครับก็ <Okay. S 1> จะแบ่งนะครับสําหรับตัวอยากต่อตัวไหนก็ดูอันนั้นนะครับอันนี้เขาจะแบ่งมาให้โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันเลยนะครับ How careless we yeah. all day and all night we would stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were all right, staying awake till the sunrise. We were in love we not stop us like a good drug yeah. never run. we hook up in my car drive it so far play your guitar you'd show me your world let down our guards think with our hearts stare at the stars we would never apart Drink remember everything and how careless we could be and how careless we could be Long fights, it felt right. We were alive, we would go out. We were so loud, we were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless we were reckless time was precious we love to waste time whiskey and wine drinking all night asleep by your side finally alive we would just drive never arrive our journey was live staying out late And how careless we could be. And how careless we could be. okay cool, but it's too late now i remember you and me And how careless cool we yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we all right, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never run off. We hook up in my car, driving it so far, play your guitar, you'd show me your heart. let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we would never apart. Drink all right well, I a อาเตมีนะครับผมก็ตัวนี้ก็การดีไซน์เนี่ยผมมองว่าเขาดูแบบมันเรียบเรียบไปหมดอะมันไม่ค่อยมีแบบปีกมันไม่ค่อยมีแบบเกาะที่มันใหญ่มันต่อไอต,ตัวนี้ต่อง่ายมากครับแต่ข้อต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมนะครับแบบอย่างเงี้ยขยับได้แบบเหมือนมันลื่นไหลจนเกินไปจนแบบ มันหลุดหลุดง่ายเหมือนกันนะครับถ้าแบบเพื่อนขยับแบบแรงเกินอะไรเงี้ยครับแล้วก็ข้ออันที่ยากเลยนะครับสําหรับผมก็คือตรงนี้ครับอันเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน <ๆ S 2> ต้องแบบมองดีๆไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบเอ้ยทำไมยัดไม่เข้าทำไมยัดไม่เข้าเดี๋ยวก็กลัวหักผมก็กลัวหักเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ใส่อาวุธผมก็ต้องแบบเลง็งดีๆไม่งั้นก็ใส่แล้วก็ก็กลัวหักอีกครับเพราะมันเป็นพลาสติกใส นะครับผมก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะแบบออกแรงเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็การดีไซน์เนี่ยก็สวยก็พอใช้ได้นะครับเป็นขาวแดงนะครับแบบเด่นๆแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีพาร์ทเหลอออกมา2ชิ้นนะครับเป็นส่วนหน้าอกกับผมนะครับที่จะแบบใส่อย่างงี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ถอดสีแดงออกนะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับเรียบเรียบแล้วก็ต่อง่ายมากมมันข้อต่อมันนิดเดียวแขนพวกนี้ก็มันเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบการกันพาเอสเดียครับเพื่อนๆนที่มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยไม่เหมือนตัวที่แล้วตัวที่แล้วอันนี้จะพับได้นะครับตอนนี้ก็แค่แบบอย่างนี้นะครับก็ต่อเสร็จนะครับสําหรับตัวเอ,อ่อตาเสียวกันดัมอาร์เตมีนะครับผมก็ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบนะครับให้กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนว้าที่ผมมีคลิปใหม่ๆมาลงกันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ